สวัสดียามเย็นๆครับวันนี้ บริเวณหน้าบ้านเราพาเด็กๆมารดผักครับพืชผักสวนครัว น้องผู้ก็รดฝั่งนู้นพี่นิวก็รดฝั่งนี้อันนี้อะไรลูกต้นอะไรนี่
ไม่รู้
ฮะอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ได้ไงต้นอะไรนี่ดูดีๆ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้อันนี้ถั่วลูกนี่ถั่ว เด็กก็ยังไม่ค่อยรู้ยังงงๆนะครับพารด อันนี้ถั่วข้างหลังเป็นผักอะไรพี่นิว ผักอะไร
กาบ
ผักกาดแล้วนะผักกาดนู่นคะน้าไม่มีลูกคะน้าไม่มี มีผักกาดผักบุ้งครับ เป็นผักกาดขาวครับ คนที่ปลูกนี่คือยายนะครับแล้วก็พาเด็กๆมารดผักแล้วน้องกวางตุ้งใหญ่ทำไมมันใหญ่ต้นเดียวเหรอน้องผู้
มีกวางตุ้งใหญ่ ไม่รู้
ใหญ่
กวางตุ้งยักษ์
ใหญ่เลยเนาะต้นนี้เนาะ น้องผู้ลองนั่งลูก นั่งลงสิ นี่ ใหญ่อยู่ต้นเดียว <laughs> ไปตักน้ำมาลดลูกไป ลดไปเรื่อยๆพี่นิว เด็กรดผักครับ ไล่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยววันต่อไปก็จะดาหญ้าครับ อันนี้เป็นสวนผักหน้าบ้านเรานะครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน รดผักโอ้โหวิ่ง200 เมตรเลยทางนู้นนะรดผัก รดถั่วอันนี้ก็จะมี ถั่วครับมีฟักทองฟักทองจะอยู่ฝั่งด้านนี้ ฟักทอง เกิดมาได้แป๊บเดียวครับ มีแมงซัดเลย เหลือนิดๆหน่อยๆฝั่งตรงนี้จะเป็นฟักทองครับปลูกไม่เยอะครับไม่กี่หลุม นะครับก็จะมีพวก มะเขือด้วยนะครับนั่นคือ แหล่งพลังงานของเราครับก็จะเป็น ปั๊มโซลาร์เซลล์ครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับพาเด็กๆปลูกไม่เยอะครับแค่นี้ก็สามารถที่จะ มีผักประกอบอาหารใน ประจำวันได้แล้วนะครับฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ต้นหอมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเก็บ ดอกหอมครับผัดใส่หมูนี่ครับ ปลูกไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าเราก็ได้ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายได้ ส่วนด้านนี้ครับ ที่เห็นตรงนี้จะไม่ใช่วัชพืชนะครับแต่ว่าจะเป็นผักขมครับ พรุ่งนี้ก็คงจะต้องเก็บผักขมผัดด้วยนะครับผัดแล้วก็ กินกับน้ำพริกปลาร้าอร่อยเลยนะครับ ชอบกินนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นบวบหมดแล้วบ่ลูก ไหนฝั่งนี้ยังไม่ลดนี่ยังเหลือยังนิดนึงลูกอีกนิดนึงไปเอามาอีกลูก บวบก็ยังไม่ลดเลยนู่นนะครับ โอเคครับกิจวัตร ช่วงเย็นๆครับพาทุกคนได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ กับครอบครัวผมครับมาทำอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคครับผมสวัสดี ยามเย็นๆกันทุกๆคนครับผมโอ้โห วิ่งรดผัก นึกว่าจะไปวิ่งแรลลี่ ไหนอะ ฝึกไว้ฝึกไว้ ไหนพี่นิวอะลูก เอาไปรดไอ ใบกะเพราด้วยนะลูก
กะเพราตรงไหน
กะเพรานุ่นเห็นไหมพี่นิวเดินรถอยู่นุ่น
ที่นี่รถใบกะเพราด้วย
นี่นะครับ ความสุขจำเย็นๆ